สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ ในที่สุดก็มี trailer อัปเดตของตัว map Anime World มาสักทีนะครับผมแล้วบอกเลยว่าเป็นการอัปเดตที่ดูยิ่งใหญ่มากๆ เพราะมีตัวละครหลายตัวมากๆเลยนะครับผม ซึ่งในคลิปเนี้ยผมก็จะมา คัดเอามาแค่ตัวละครที่ผมสนใจรู้จักแล้วก็ ชอบนะครับโอเคเนาะซึ่งผมจะขอตัดพวกตัวจากดราก้อนบอลซูเปอร์ออกไปหมดเลยนะ เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วตั้งแต่เขา spoil มาใน Discord นะครับ แล้วก็ตัวของจากไอ้ Persona เนาะผมก็จะไม่ได้เอามานะครับผม โอเค อย่างแรกก็ขอประกาศก่อนเลยว่าตัวอัปเดตนี้เนี่ยเขาประกาศในคลิปว่าจะมาวันที่ 11 นะครับ ซึ่งผมเดาว่าบ้านเราก็คงเป็นวันที่ 12แหละเหมือนกับตัว trailer เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจะปล่อย3วันหลังจากคลิปนั้น ซึ่งบ้านเรามันก็วันที่ 4 พอดีนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ 12 บ้านเราแหละ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอัปเดตนานเท่าไหร่นะ และ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมจะพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ ลืมไปแล้ว <laughs> เอาใช่ว่าช่างมันละกันนะครับผม โอเคเนาะตัวละครที่ผมสนใจในอัปเดตนี้นะ ก็จะมีตัวของนี่เลย ตัวแรกก็คิริโตะนะครับ ซึ่งคิริโตะร่างเนี้ยน่าจะเป็นร่าง Star Burst Stream ปะผมไม่แน่ใจแต่รู้ว่าร่างเนี้ยมันคือร่างเดียวกับที่มาใน All Star ซึ่งผมเคยเห็นร่างนี้มาใน ตัวของ map All Star แต่ผมไม่เคยดูอนิเมะของมันเลยก็เลยจะไม่รู้นะครับผมว่าร่างมันเป็นยังไงนะ แต่ก็คิดว่าถ้าตัวร่างคิริโตะร่างนี้มาไอตัวถือดาบ อีกตัวหนึ่งน่าจะมาหรือเปล่าหรือว่ามันมาอยู่แล้วตัวนั้นนะอันนี้ผมไม่แน่ใจใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ส่วนใครที่อยากดูตัวละครทั้งหมดเนี่ยสามารถไปดูในช่องของตัว Anime World ได้เลยนะครับเขายังลงย้อนหลังไว้อยู่มั้งคิดว่าน่าจะลงย้อนหลังไว้อยู่นะ โอเคนะครับ ตัวที่2นะครับผมที่ผมสนใจนะครับผมนั่นก็คือตัวของ นี่นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นตัวละครที่เป็นหัวเขียวๆที่มาจากโค้ดกีอัดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าเขาปรากฏตัวมากับตัวของคิริโตะเลยแบบคิริโตะโชว์ท่านี้แล้วตัวนี้ก็โผล่ออกมาผมก็เลยคิดว่าจะเป็นตัวละครจากเรื่องโค้ดกีอัดหรือเปล่านะ ส่วนชื่อผมจำไม่ได้ว่าผมไม่เคยดูแต่ตัวละครตัวนี้เคยเห็นบ่อยๆอยู่โอเคตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นตัวละครจากเรื่องจูนิเบลนะผมจำชื่อได้ชื่อริกะปะ ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะผม ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นร่าง EVO เรียกว่าอะไรอะจากเอาแรกมันเป็น MR ใช่ปะอาจจะเป็นร่าง MR บวกก็ได้นะครับผมเป็น Dark Flame Lobo นะถ้าเกิดเป็นชื่อในเกม ส่วนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นท่าอะไรสักอย่างเหมือนเป็นท่านูกนะดูจากตัวอย่างแล้ว ซึ่งผมค่อนข้างสนใจเลยตัวคู่นี้นะครับผม ต่อไปนะครับตัวละครสุดโปรดของใครหลายๆคนนั่นเองนั่นก็คือตัวของเทพเงานะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า พอผมเห็นตัวนี้เนี่ย ผมแอบมีน้อยใจนิดๆนะ คือแบบเทพเงาอ่ะมันเป็นตัวละครที่มัน เก่งอยู่แล้ว แล้วมันปัจจุบันมันยังใช้งานได้อ่ะ เขาก็ยังหยิบมันมาเพื่อจะเอามาไม่รู้ว่าเอามา EVO หรือเอามาปรับ skill หรือมาอัปเดตอะไรอ่ะ แล้วตัดภาพไปที่ตัวละครสุดอวยของเราอย่างซงจินอู ที่ปัจจุบันก็ใช้ไม่ได้แล้ว ยังไม่มีประกาศอัปเดตในตัวของ trailer นี้อีก ก็กลายเป็นว่า <laughs> ได้แต่เศร้าแล้วก็รอต่อไปนะครับผมโอเคใครที่ชอบเทพเงาก็บอกเลยว่าต้องมีเฮนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ ต่อไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับซึ่งเป็นตัวของผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวของเมงูมินะ ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเมงูมินะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าดูจากรูปทรงของหมวกแล้วก็ที่มันโผล่มาจากตัวหลังตัวของดาร์กเน็ตอะที่เป็นตัวหัวเหลืองๆที่มันชอบความแบบ ซาดิสซาดิสซาดิสนั่นอะตัวนั้นอะแล้วมันก็เป็นตัวนี้โผล่มาซึ่งผมก็ขอเดานะผมว่าอาจจะเป็นเมงูมิเนาะซึ่งถ้ามาจริงก็น่าสนใจเลยนะครับผมสำหรับตัวของเมงูมิต่อไปนะครับผมเป็นรูเดียสซึ่งดูจากร่างนี้เราน่าจะเป็นรูเดียสอีโวนะผมเป็นร่างตอนโตนะร่างนี้แล้วและในตัวอย่างเขาใช้เป็นเวทไฟด้วยซึ่งก็ไม่แน่นะผมบางทีรูเดียสอาจจะเปลี่ยนจาก ธาตุตอนแรกรูเดียสเป็นธาตุอะไรธาตุสายฟ้าปะอาจจะอีโวแล้วกลายเป็นธาตุไฟก็ได้นะครับผมธาตุสุด meta ของ map Anime World นะครับ ต่อไปตัวของโกโจและสุคุนะนะครับตัวของคู่นี้เนี่ย ก็ คนเห็นกันมานานๆแล้วว่ามันจะมีร่าง EVO แน่นอนซึ่งคนก็เดาๆกันว่ามันจะเป็นร่าง EVO UR หรือว่า SR นะหรือว่า MR หรือว่า SR ผมจำไม่ได้อะซึ่งน่าจะมีขั้นที่เท่ากับกัสซึ่งผมเดาว่าอาจารย์โกโจถ้าเกิดเป็นร่างนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นร่างตัวของ LR บวกบวกบวกแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าร่างเดิมมันมีเป็น LR แล้วก็ LR บวกใช่ไหมเฮ้ยอาจจะเป็น LR บวกบวกก็ได้หรืออาจจะเป็นบวกบวกบวกก็ไม่แน่นะครับผมสำหรับอาจารย์โกโจร่างนี้แล้วก็สุคุนะเนาะ โอเคแล้วก็ต่อไปผมเป็นเอเรนนะเอเรนร่างนี้เป็นเอเรนร่างหัวขาดที่จะกลายเป็น ตัวของไททัน ต้นกำเนิดอะผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะผมในร่างนี้เนี่ยแล้วก็ตัวละครสุดรักของใครหลายๆคนอีกตัวผมก็คือตัวของไอเซนนั่นเองนะครับไอเซนเป็นตัวนี้เป็นร่าง EVO ที่เห็นบ่อยละ ผมไม่เคยดูบีดนะแต่ว่าร่างนี้เคยเห็นบ่อยซึ่ง คิดว่าก็น่าจะมาจาก การ EVO ของตัวไอเซนร่างเดิมแหละแล้วซึ่งไอเซนร่างเดิมหาได้จากตู้วิญญาณนะผมตู้ soul เลยนะครับใครที่ยังไม่มีก็ไปสุ่มหาไว้ได้เลยนะ แล้วก็สุดท้ายผมสุดท้ายหรือเปล่าน่าจะสุดท้ายแล้วโอเคสุดท้ายนะครับผมตัวละครสุดอวยของใครหลายๆคนซึ่งผมก็ชอบตัวน้องมาจากตัวของแบบอนิเมะแอดเวนเจอร์เหมือนกันนั่นคือตัวของโฮมุระนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครจากมาโดกะเนี่ยตัวอื่นก็มานะอย่างเช่นตัวหัวชมพูกับหัวฟ้าก็มาเหมือนกันแต่ว่าผมสนใจแค่ตัวของโฮมุระผมก็เลยแคปมาแค่โฮมุระนะครับผมใช้ท่านี้แล้วก็กลับหยิบปืนออกมาแล้วก็ยิงค่อนข้างน่าสนใจเลยโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับความรู้สึกส่วนตัวของผมที่ หลังจากดูอัปเดตนะก็มันจะมีอีกหลายๆตัวเลยซึ่งเชื่อว่าอีกหลายๆตัวก็น่าจะเป็นตัวชอบของใครหลายๆคนซึ่งผมก็แนะนำให้ไปดูนะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับหลักๆที่จำได้ก็เหมือนจะมีเรียวกะนะเรียวกะแล้วก็เรียวกะอีโวแล้วก็ตัวกาบิมารุอะไรอีกสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตัวแบทแมนอะตัวคนที่เขาใช้เรียกแบทแมนใน All Star ที่เป็นตัวละครค้างคาวดำๆนะผมก็ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไร แล้วก็ตัวอื่นๆอีกนะครับผมโอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะผมขอย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าประมาณวันที่ 12 บ้านเรานะครับผมเขาจะ ไม่รู้ว่าอัปเดตจะมาวันนั้นเลยหรือว่าจะปิดอัปเดตวันนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากจะเตรียมตัวก็อย่าลืมฟาร์มหาของไว้ได้เลยนะครับผมโอเคเนาะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผม